สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน สุนารีเดินห้างหลังอัพหน้าใหม่สำหรับสุนารีราชสีมาถือว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งที่มากความสามารถอีกหนึ่งคนครับโดยเจ้าตัวมีผลงานเพลงเด่นได้แก่กราบเท้ายาโมและสุดท้ายที่กรุงเทพและถึงแม้ว่าตอนนี้เจ้าตัวจะอายุ ห้าสิบสี่ ปีแล้วแต่ก็ยังสวยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนอย่างก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็ได้ตัดสินใจทำสวยเพื่อให้หน้าดูสดชื่นขึ้นรวมทั้งแก้ไขหนังตาตกโดยเน้นคอนเซปต์สายธรรมชาติไม่เน้นตึงจนผิดรูปหรือเปลี่ยนเป็นคนอื่นซึ่งตรงนี้ตรงกับคอนเซปต์เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดล่าสุดทำเอาแฟนๆฮือฮาเป็นอย่างมากเมื่อสุนารีได้ออกมาโพสต์คลิปตัวเองขณะที่มีผ้าพันที่หัวกำลังเดินห้างพร้อมกับระบุแคปชั่นเอาไว้ว่านี่สุเองแม่แมนสุนารีนะโดยในคลิปก็มีคนถามว่าใช่พี่สุนารีหรือเปล่าคะจัดเต็มมาเดินห้างเลยลูกทุ่งดังตอบกลับติดตลกพร้อมทั้งหัวเราะหนักมากว่าแม่แมนค่ะจนงานนี้ทำเอาแฟนๆเข้ามากดไลค์กันอย่างรัวๆพร้อมกับเข้ามาคอมเมนต์แซวเจ้าตัวกันสนั่นเลยทีเดียวเรียกได้ว่าเจ้าตัวทำเอาคนมองเหลียวหลังทั้งห้างเลยล่ะครับแถมงานนี้เจ้าตัวยังขี้แตะไปเดินห้างอีกด้วยครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ